รู้หรือเปล่าว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีแค่ระเบิดนิวเคลียร์ แต่ยังมีอาวุธไฮเทคสุดล้ำ ที่ทั้งโลกต้องจับตา วันนี้เราจะพาไปรู้จัก 5 อาวุธที่โหดที่สุดของสหรัฐ 1. B2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บินไกลกว่า 11,000 กิโลเมตร และทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ได้ 2. USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลก สามารถปล่อยเครื่องบินขึ้นได้ทุก 45 วินาที 3. F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ไม่มีใครสู้ในอากาศได้ เร็วกว่าเสียงเกือบ 2 เท่า 4. Ohio Class Submarine เรือดำน้ำบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ ยิงได้จากใต้น้ำลึก โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว 5. LRHW Long Range Hypersonic Weapon ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียง Mach 5 สามารถยิงเป้าหมายข้ามทวีปได้ในไม่กี่นาที แล้วคุณล่ะ คิดว่าอาวุธไหน น่ากลัวที่สุดในยุคนี้